กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้บ้างนะครับ ทางด้านของวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ก็ได้มีการจัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามพร้อมกับมีการรับมอบทุนการศึกษาครับ ไปที่โรงละครวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อาจารย์ดรสิริชัยชาญพักจำรูนประธานพิธีไหว้ครูสามัญและประธานผู้ประกอบพิธีไหว้ครูดุริยางค์ศิลป์ดร.กัสมาประสงค์เจริญผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ ผู้แทนนายกเทศมนตรีจังหวัด นครเชียงใหม่นะครับพร้อมด้วยเจ้านายฝ่ายเหนือคณะครูบุคลากรนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองได้มีการร่วมพิธีไหว้ครูสามัญประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในงานมีการกล่าวสวดมนต์กล่าวบูชาครูจากนั้นตัวแทนนักเรียนก็นำพานดอกไม้ธูปเทียนขึ้นบูชาครูจากนั้นประธานในพิธีรับทุนจากผู้มีจิตศรัทธาและมอบทุนการศึกษาพร้อมทั้งให้โอวาทแก่นักเรียนนักศึกษา
สำหรับพิธีไหว้ครูของวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะคะก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะประกอบด้วยพิธีสงฆ์พิธีไหว้ครูสามัญพิธีไหว้ครูครอบครูนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์มีวัตถุประสงค์เพื่อธำรงไว้ซึ่งระเบียบปฏิบัติประเพณีอันดีงามสร้างความรักความศรัทธาความเชื่อมั่นในวิชาความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาและมีความมั่นใจในคำว่าศิษย์มีครูค่ะ